วนเวียนอยู่แถวพันสองนี่แหละไม่ได้ไปไหนแล้วตัวผมเนี่ยสำหรับวันนี้นะเราจะมาเล่นอมาโจสองสายกันนะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่สายลูกเตะกันก่อนเลยนะเสร็จแล้วก็จะเป็นสายกระโดด stun นะสำหรับอมาโจเนี่ยถ้าเกิดว่าเก็บ stack มาดีๆนะจะสามารถ combo ได้แบบหลาย skill อยู่นะอันนี้จากที่ผมแพ้ตาที่แล้วมานะผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยเก็บเกจสีฟ้าไม่เพียงพอตัวผมจะไม่สามารถรัว skill ได้เว้ยแล้วมันจะทำให้ผมเนี่ยแบบชะงักอ่ะจะตายอ่ะรอเก็บ kill เขาได้ทีนึงนะค่อยไป dunk ทำแต้มกันเลยเฮ้ยโอ้โห โอ้ยเราหัวร้อนงุนหงิดหนี หนี หนีไปโดนโอ้โอ้โอ้โหผมกด skill ไม่ทันปาปา ปา ปา ปาโอ้โหมาช้าเหลือเกินจนผมเก็บ kill ไว้ได้แล้ว เออนะตัดเบอร์รี่ก่อนเลยอ้าวเรียบร้อยบานนะมึงจะทำไงทีนี้จะทำไงจะทำไง จะทำไงจะทำไง เออเออหมุนตีตีถอยปิกาจูมาหนีหนี flicker โอ้โห ผมขอ creep อีกตัวเดียวเว้ยผมก็จะเลเวลหกแล้ว ใจเย็น เรียบร้อยครับผมลาดไปได้นะ เอา เอา ลาดเต่าไปได้นะตายเพื่อทีมเสร็จแล้วกบมาลาดเออโอเคได้อยู่แต่ว่าผมไม่มี stack แต่ว่า ไม่เป็นไรเออตีมันเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมด้านล่างเหมือนว่าเขาจะมีประเด็นกันอยู่นะไม่สนใจนะขอซับ เออ นี่ flicker เอา เอามาทำไมวะเนี่ย flicker เราไม่กดใช้ โอเคเฮ้ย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 แล้วลงมาดิโอ้โหมัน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 เอ้ยมันเอ้าเอ้ามาดิไปไหนอะไปไหนอะเกมนำอยู่ไว้ตอนนี้จังหวะนี้ตีไปมันไฟบินหนีไปแล้วนะเฮ้ยมันไม่หนีว่ามันเอาอะเรียบร้อยนะทีมเราเก็บไปได้นะแล้วด้านล่างนะเหมือนว่าเต่ากำลังจะเกิดแล้วนะเดี๋ยวผมเป็นเจ้าภาพไปตีเต่าเหมือนเดิมนะคนอื่นจะเป็นเจ้าภาพตีโลตอมก็ปล่อยเขาตีไป เอ้ยอีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอเอ้ยอยู่ในมุฟอยู่ในมุฟเลย เออ เออ เออมี buddy barrier เว้ยเฮ้ย buddy barrier คือดีอ่ะคือดีอ่ะ buddy barrier คือดีอ่ะมันทำให้ผมถึกกันแล้วผมเก็บได้สามตัวเลยเหรอเนี่ยเจ้าเอา เอา ไปไหนอะปิกาจูไปไหนอะเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมหนึ่งลุมสามอะทุกคน buddy barrier โคตรดีทุกคนยังไงก็ต้องใส่ไว้ตัวเนี้ยรอบที่แล้วผมไม่ใส่ไว้แล้วบอกเลยว่าแบบบางมากอะถ้าเกิดว่าเปิดอยู่ใน move นะตายเลย แต่รอบนี้ใส่มาคือแบบโคตรถึกอะแล้วผมเป็นเจ้าภาพเก็บเต่าไปได้สองตัวครับผมจังหวะนี้แล้วตีบานะไปเรื่อยๆนะบอกเลยว่าจังหวะนี้กูกำลังคึก รอรอรอไม่คึกแล้วไม่คึกแล้วเข้ามากันสองตัวเดี๋ยวตายโอเคเดี๋ยวผมขอฟาร์มเงียบๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวโอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสี่สิบ สี่สิบได้เหรออุ้ยใส่สกอร์ชิลมาเหรอ ใส่สกอร์ชิลมาเหรอตัวเองตัวเองตัวเองใส่สกอร์ชิลมาตัวเองอุ้ยเข้าเข้าเข้านิดนึงเข้านิดนึงเข้านิดนึงเดี๋ยวแตกอุ้ยได้เกาะอุ้ย อุ้ยตีไปเฮ้ยจะตายจะตายกูจะตายกูจะตาย ก็โอ้โหกดไม่ทันเว้ยโอ้โห บานะนี่มัน โอ พี ไม่เปลี่ยนจริงๆนะ เธอพูดว่าไงเดียวแม่งมันคือรถถังอะแล้วแม่งเข้าไปตีแรกกับมันสู้ไม่ได้นะตัว damage แล้วดูดเลือดอีก ชึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่าไว้รุ่นไว้รุ่น ไว้รุ่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหลูคาริโอเก็บไปได้นะเอ่อเต่ากับทันเดอร์เกิดใกล้เคียงกันไม่น่าจะเก็บได้นะส่วนโลตอมจะทันหรือเปล่าสิบห้าวิกว่าโลตอมจะลงมาอีกช้าเหลือเจ็ดวิไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน ไม่ทัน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  โอ้ยทันว่ะ เฮ้ยถ้าเกิดว่าดันโลตอมเข้าได้นะร้อยแต้มเลยนะเว้ย โอเคถ้าเกิดว่าเขาไปดันโลตอมเฮ้ยไม่ได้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 ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ทีมออกันอยู่ บานะบานะเออเอานะกดอยู่ในมุบอยู่ในมุบอยู่ในมุบ เรียบร้อยตี มันจับผมปล่อยแม่งมันเอาปิกาจู เอาปิกาจู ไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้เอาไม่ใช่ปิกาจูเออไอหอยใกล้หอยตีมัน เก็บหอยไปได้ครับผมปิกาจูอะไรของมึงฮะ เอ้ามึงมีฟิกเกอร์คนเดียวหรือยังไงล่ะเรียบร้อยนะเก็บไปสี่ตัวนะแล้วถ้ามึงไม่มาเอาถ้าเอาเดี๋ยวอยู่สองคน เอาไงดีวะเอสเบิร์นเอสเบิร์นทันปะวะ อีกฝั่งหนึ่งยอมแพ้นะเฮ้ยเขาไม่น่าจะยอมแพ้นะคือเหลือตีเอสเบิร์นกันอยู่สองคนน่ะ มันมีโอกาสลัดได้อยู่นะเว้ยทำไปสิบห้าแต้ม kill ไปแปดตัวเยอะอยู่นะ บวกสิบสองครับผม แบบว่ากดอามาโจไม่ทันน่ะมีไรปะถ้ารอบนี้ผมกดอามาโจไม่ทันอย่าเรียกผมว่าศาสดาเออไม่มีใครเรียกอยู่แล้วเปล่าวะไม่ไหวแล้วนะเว้ย ได้ปะว้าว เรียกผมว่าเทพปีศาจ อันนี้จากที่ผมลองเล่นมานะผมรู้สึกว่าสายกระโดดอะมันทำจังหวะยากนิดนึง ไม่รู้ว่าผมไม่ชินหรือว่าอย่างไงไม่รู้นะแต่ผมว่าสายลูกเตะดีกว่า สายกระโดดมันแบบ ยากอะพูดจริงๆว่ามันเล่นยากอยู่ เอากบ อืม อืมเฮ้ยรอบนี้เขาอะไรกันนะ เรียบร้อยโอ้โหได้คิวมาหนึ่งตัวนะ เออเออ นะไม่ได้นะ ทำแต้มแม่งเลย เสร็จแล้วก็มาขโมยคีปเขานะ เออ ใครได้วะคาบิกอนได้เหรอเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าต้องหนีแล้วไม่หนีผมตายบานะโชคดีนะ เออโอ้ผมไม่น่าแบบเดินรอบานะเลยโอ้ยกอบงุน ตัดเบอร์รี่ก่อน อืม นะเฮ้ยอย่าอย่าปล่อยมันทำแต้มกบเล่นประมาทเหมือนผมรอบที่แล้ว แปลว่าเขาไม่ได้ผมก็เคยเล่นประมาทเหมือนกันเออ โอ้บานะเก็บไปได้นะสไลด์เข้าไปเสียกองพึ่งไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหโดนกระโดด stun นะเออบานะไม่รอดนะเดี๋ยวนะผมก็ไม่รอดนะเนี่ย เอาจริงไม่รอด โอ้โหฟิกเกอร์โอเค ตัดเบอร์รี่มาได้นะกบทำแต้มไปแล้วนะยิงมัน ไล่มันไล่มันเดี๋ยวสายกระโดด สายกระโดดโอ้โอเคได้อยู่ ผมไม่ค่อยชอบนะเอาจริงสายกระโดดเนี่ยไม่ค่อยถนัดเลยผมรู้สึกว่าสายเตะมันโอเคกว่า แต่ผมจะพยายามเล่นเพื่อทุกคนเว้ยผมจะพยายามเล่นสายกระโดดเตะเนี่ยเตะแล้วหมดเลยถ้าเกิดว่าไม่มีเกรดสีฟ้าเนี่ย เฮ้ยตายกูตายกูตายกูตาย โอ้กด skill ไม่ทันอีกสายกระโดดกระทืบเว้ย สไลด์เข้ามาเออ เออเอานะ ยังไงดียังไงดีเออ เอ้ย เออ เออไม่ตายอ่ะเห็นว่าแล้วผมตายเองด้วย โดนหลับด้วย ปล่อยกูไป ปล่อยกูอุ้ยอุ้ยกบกับตายกบกับตาย เสียดายอยู่เสียดายอยู่นะเออ เออ เล่นกบเอาอะไรของกูวะเนี่ยโอ้แต่ว่าบานนะเก็บไปได้นะไม่ชินจริงๆเซราเก็บกบไปได้นะแล้วผมไม่มีบอลเลย โอเค ใครเข้ามาวะบานะเข้ามาเหรอ มีกระโดดกระทืบเว้ยกระโดดกระทืบเว้ยไอ้ไม่ใช่บานะนี่วะเอามาจอเอามาจอเอากูโดนอะไรเนี่ยกูโดนหลับเอาเอาเอา บอกเลยว่าไม่ถนัดจริงๆว่าสายกระโดดกระทืบเนี่ย ต้องฝึกเยอะเลยสายนี้โอเคสิบสามแต้มเว้ย เฮ้ยอย่านะเว้ยบานะ นึกว่ามันจะหย่อนสองแต้มกระโดดกระทืบสามครั้งมันจะแรงเปล่าวะ นะ ตอนนี้ผมมีเกรดอยู่สองปั๊บปั๊บ ตอนนี้มี stack แล้วนะ ชึบปึ้ง ปึ้งปึ้งกระโดดสามทีนะแต่ว่าคาบิกอนไม่ตายนะ เออคาบิกอนแม่งหนาเกินไปเอาเปิดอยู่ในมุกก็ได้ปะเออ เออ เออเดี๋ยวนะเออโอ้โห ตอนนี้มีเกรดสีฟ้าอยู่สองแล้วผมเก็บ stack ก่อน ปั๊บ ปั๊บตีลมไปสองทีนะเซราจ๋า เซราไปไหนอะเซราไปไหนอะเซราไปไหนอะ จะไปไหนอะเฮ้ย มาถึงนี่เลย เอา เออ เก็บไปได้ละเฮ้ยมันมาว่ะอามาโจมาว่ะ เอากบกบกบ ตัวหลังตัวหลังไม่รอดโดนคาบิกอนอีกแล้วกูอะ เออ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เออเอาละ ไม่มีโล่ กระโดดโอ้โหไม่มีโล่อ่ะมัน cooldown อยู่อ่ะ ฟังผมเก็บเต่าไปได้เว้ย ไอ้อามาโจไอ้แกจะทำอะไรเพื่อนเราเออ เออสามนาทีใช้อยู่ในมุมแม่งเลยเออ โดดปั้งเรียบร้อยนะโอ้โหกระโดดไปสองทีเบิ้ลเลยไม่น่าเบิ้ลเลยกบ ไปไหนอะกบไปไหนอะเฮ้ยเริ่มได้แล้วเว้ยเฮ้ยเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเดี๋ยวนะจูไนเปอร์ไม่ใช่ไอ้เอ้าวู้วู้วู้ทำอะไรกูเนี่ยเออ เออเออได้สามตัว โอ้จริงๆควรจะได้สี่ตัวแล้วเนี่ย สไลด์ไม่โดน เล่นยากเล่นยากเล่นยากจริงสายนี้โอ้ยคิวไปเก้าตัวรอบนี้เล่นสายนี้รอบก่อนนี้ผมคิวโคตรน้อยเลย เออ แต้มก็ไม่ได้ทำ มาแล้วพักพวกพวกเราเกมนำพวกเราจะต้องมาตั้งทรงกันไอ้ เออ กระโดด stun stun ไปสองทีโอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ย สายลูกเตะแม่งทำ damage เร็วกว่า เฮ้ยไม่แพ้ว่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะผมชนะมารัวๆเลยอะ เดี๋ยวกระโดดมาตรงนี้ก่อน อย่าปล่อยมันทำแต้มไว้ เรียบร้อยโอ้ยไซล่าอะไรอะ เลือดมีแค่นี้มาห้าวจังนะ ไปเว้ยฟิกเกอร์ไป ไป ไป ปังกระโดดไปหนึ่งที เดี๋ยวนะแล้วผมไปโคตรไกลเลย เออหนีไปหนีไป หนีไป ทันหรือเปล่าแปดวิแปดวิแปดวิจึ๊บ เรียบร้อยนะได้ทำแต้มอยู่กระโดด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 ไปหนึ่งทีสองที เดี๋ยวนะเออเอออะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้ตาย ห้าร้อยสิบแปดต่อสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้านะเฮ้ยเป็นไปได้ไงวะรอบนี้คิวไปสิบตัว พันสองห้าสิบเจ็ดเว้ยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม